หนาไล่ๆนี่แหละครับด้วยพี่น้องเด้อ ห้องไรไปได้เลยพี่
ห้องหมื่นเจ็ดพันไอ้สองหมื่นเจ็ดพันหาครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ ตัวแม่เนาะเพราะไอ้ลูกลูกลูกแล้วบ่
บ่ครับบ่
อ๋อบ่แม่นลูกเนาะ แล้วมีลูกแล้วบ่ สาวนี่ไหม
ก็ประมาณลูกหนึ่งลูกสอง
ลูกหนึ่งลูกสองนะ
ครับผม
เออ
เป็นตัวใหญ่ตัวยาว
ตัวยาวเนาะ โอ้แต่ว่าขาเราดีเนาะ ขาเราดีแต่ว่าถ้าปกติแต่ว่าหนาเพิ่นเขาขาวๆเนาะ
ครับ
แต่ราคาพอดีได้โครงสร้างเราได้อยู่เนาะ
มันจะเป็นงัวพาเหล่มาก
พาเหล่มาบ่ฮะ โอ้ง่วงง่วงพามาบ่ง่วงอะไรหลังตัดเนาะ มาสิถามเจ้าอยู่ว่าเออมันง่วงมันมันลูกน่าจะเป็นลูกลูกกระทบมานะ ทบเหล่มาเนาะ
ครับผม พาเหล่มาก
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่น
บ่แม่นบ่ ของพี่ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เอาเปิดราคาเบิ่ง
สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าโอ้เรามี เรามีบังหุยนะ เขาเขาต่อโคตรอยู่ในไหนเนาะแม่นบ่
บ่แน่ใจครับ
เขาต่อโคตรมาอยู่ในไหนนะในเสือกไงบ่นะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าเนาะ
แม่นครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ้งเพื่อเพิ่นอยากใหญ่นำกันนะ แต่ว่า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหก
สองเก้าหก
หกแปดห้าหนึ่ง
หกแปดห้าหนึ่งง้อยอยู่ไสพี่
งัวอยู่สีเกตครับ
สีเกียรติเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าหัวว่ามันพาเหล่มากนะเอาเหล่ใส่เลยบ่ใช่นี่
ครับผม
คือแบบจังไดมันมันมาแนวนี้เลยแม่นบ่เอาเหล่ใส่มันก็สิเป็นอีกแบบนึงเด้ เนาะ
แม่น
เออแต่ว่าโครงสร้างแม่เราได้นะ
ครับผมเป็นตัวยาวเป็นตัว
ตัวยาวตัวสูง นมสีพี่น้องครับ
ถ่ายสวย
ถ่ายดีครับ ผมบ่ยาวไปข้างหลังนะพี่น้องเด้อมันเละหน่อยนึงเอาใกล้ๆนี่ละยาวเนาะ
ครับผม
ยาวมันเม็ดเม็ดเกือบสองเม็ดเด้อนี่ เม็ดแปดสิบกว่า
สูสีสอง
สูงนี่ประมาณสูงหนามาร้อยสี่สิบสี่สิบบวก เป็นพาเหล่มานะพี่น้องเนาะงอตัวนี้ โอ้ยอยากเห็นลูกแล้วเนาะ อยากพ่อลูกแล้วแม่จะเป็นเอาใดนะ อ่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็โทรเข้ามาด้วยครับเด้อเบอร์เบอร์เมื่อกี้ครับผม ขอบคุณหลายพี่เอมานมื่อนี้ครับ เปิดเซอร์ลาเล่ครับผมเซอร์ลาเล่
โอ้เป็นได้ซื้อบ่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าพี่
ครับผม ลดได้อีกเลย
ลดอีกเนาะ
แมน
เออ สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับเชอร์ลาเล่ครับ โอ้ไข่ใหญ่อ่อนโตนเลยเนาะ
อ่า
หำซ้ำบังไฟเนาะ
ครับตอนนี้ก็สองร้อยกว่าโลแล้ว
อ๋อสองร้อยกว่าโลเนาะ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับโอเคพี่น้องครับ ตาแดงๆนี่แหละครับพี่น้องใครอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์หรืออยากเอา พื้นเคียงก็ได้นะพี่น้องเนาะ กำไรอยู่ได้นี่เห็นอยู่กำไรอยู่ได้เนาะ คุณอยู่หน่อยหนึงเนาะ เอา
ไซโยกผู้พันม่วง
ฝากเบอร์โทรศัพท์พี่น้องทั้งบ้านมึงไป
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
ครับผม
อยู่ไสครับงัว
อยู่โพสีครับ
โพสี
ครับผม
โพสีสุวรรณนี่มีแต่งัวแบบนี้เด้อเนาะให้มาเด้อไอ้เด้อนี่เด้อ
ครับผม ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันเด้อ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าต่อรองได้ครับ
บ่แพงเพิ่นว่าสองร้อยกว่าโลเพิ่นว่า
ครับ
โอ้เหยียบขี้ง่วยแล้วกู
ลงอยู่ครับลงคือเก่า
<laughs> เออให้มาได้มื้อนี้บ่แพงดอกราคาเขานี่
ครับ
งัวมันสองโล
อีหลีอยู่บ่ขายถืออีหลีบ่ล่ะ
ห่วย แม่บักไง
เออ
ห้องสามสิบสามขายเศร้าแปด
โอ้ วันต้นนี้ห้องเท่าเด็กก็
ห้องเศร้าเจ็ดห้า
ห้องเจ้าเจนหาแต่ว่าสิขายสามพันแม่นบ่
เออ
บักแม่หนึ่งอยู่นี่ห้องห้องสองแปดขายสองแปดร้อยเดี๋ยวบัดนี้
แม่ ประมาณสองร้อยโลคนว่า
สองร้อยกว่าครับ
โอ้เห็นเห็นนี่
สองร้อยกว่าโล
งัวโลละสามร้อยกับประมาณ โอ้ได้อยู่หรอกครับประมาณนั้นละ
ครับผม
พกกำไรอยู่หรอกครับ อ่ะใครอยากได้สายเล่เด้อครับเด้อสายเล่ เอาไปขุนเอาไปขุนจักจักหน่อยหนึงก็ขึ้นเขียงเถอะเนาะ <laughs> เอาให้มาได้ให้ไม้ เอาพี่น้องครับเปิดงัวตัวงัวตัวเถอะครับตัวผู้ อยู่หลังตลาดนะครับพี่น้องเด้อ ต้นนี้เท่าไหร่น้อง
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันเนาะ ลูกตัวนี้ลูกลูกเบอร์ใดนี่เขาหูบ่
บ่ฮู้ครับงัว
ซื้อมากันเนาะ เออ งัวจักปีกับหูบ่
งัวสามปี
สามปีกว่า เพิ่นสมเป็นยังนี่
สมเป็นแล้วครับ
สมเป็นแล้วบ่เออ
แม่นมันจากตัวไง
สมเป็นแล้วเพิ่นว่า
แม่น
อีกตัวละ
ตัวนั้นสามสิบสาม
สามหมื่นสาม
ครับตัวนั้นสองปีกว่า
สองปีกว่า โอ้ยยากยากเด้อพี่น้องเด้อผม ถ่ายไกลๆนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ ตัวนั้นก็ประมาณซ้ำกันเนาะ
สำคัญ
คืองัวซื้อมาแต่บ่ฮู้แล้วฮูเรากอเนาะ เออ ถ้ามันขายคู่เท่าไหร่
มาห้องหกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะ
แม่น
ราคาห้องต่อรองกันได้อีกเห็นบ่
ต่อได้อีกครับ
เออตัวผู้พี่น้องครับผู้ใดอยากได้งูตัวผู้เด้อ
อยากจอยแง่ครับ
ตัวเถิกตัวเถิกอยากต่อยแน่เพราะว่ามันขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง อืมตัวนี้เพิ่นว่าสมเป็นละตัวนั้นตัวนั้นบ่ต้นหูเนาะ
ตัวนั้นกำลังหัดครับ
กำลังหัดบ่
แม่นแต่มันบ่ได้
เอ๊ะ บักสีแบบ อ่าเม็ดบักตาเนี่ยเพิ่นลูกตัวใดพ่อหูบ่
จังว่าบ่ฮู้คือกัน
ตัวนี้มันน่าจะออกทั้งทั้งไอ้ โครงสร้างตัวนี้มันบอกว่าได้พี่น้องผมยันบอกไปแล้วมันผิด หกสิบห้ามันเปิดคู่กันครับผมพี่น้องครับ แต่ตัวนี้งามอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ ตัวนี้งามอยู่ครับ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งเพื่อเพื่ออย่างไรน้ำกันนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่ศูนย์
หกเจ็ดสี่ศูนย์ง้อยใส่น้อง
โอ้อยู่เบญจลักษ์
เบญจลักษ์จังหวัด ศรีสะเกษเฮาเนาะ
ศรีสะเกษแม่น
โอ้มาไกลมานี่
มาไกล
บ่ได้ไปทางยโสเนาะมื้อนี้เนาะมันไกลพุ่นเนาะ
บ่บ่
น้ำมันรถบ่คุ้ม
แม่น
เอ๊ะมื้อนี้ในห้อยทางภาคกลางคือ บ่ทนมาเนาะ
บ่บ่เห็น
บ่เห็นเลยมื้อนี้ไปไปใส่บ่ฮู้
ตัวนี้สามสิบห้า
เออเอาให้มาน้องให้มาให้มัน
ครับครับขอบคุณหลาย
ไปครับผมแม่ลูกลูกภูเด้อครับเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกภู ลูกเถิกครับ เปิดสี่หมื่นเจ็ดดอกพี่ ลูกเบิกใดพี่ ลูกเบิกใดหูบ่
บ่ว่าซื้อมา
ซื้อมากันบ่
แม่น
เออสี่หมื่นเจ็ดเนาะ งัวไทยบ้านเนาะแต่ว่าให้ลูกงามเนาะ น่าจะมีชาติตระกูลได้เพราะว่า ผมสังเกตแล้วนะอาจสิเป็นเรามีก่อเพิ่น โอ้ สี่หมื่นเจ็ดนี่ออกชิลูกตัวลูกตัวผู้ ราคานี่ออกที่ลูกเด้อพี่น้องเด้อตัวตัวผู้ คันผู้ใดบ่ตีเด้อมันเป็นตัวผู้ได้อยู่ครับพี่น้องกาแม่เพิ่นก็งามอยู่ ติดโบหน่อยนึงงัว งัว งัวชาวบ้านแต่ว่าให้ให้ลูกงามนะ งัวชาวบ้านแต่ว่าให้ลูกงามสิล่ะครับเนาะส่งลูกงามอยู่ ส่งลูกงามแต่ คันผู้ใดบ่อ่ะซื้อเอาไปอนาคตเด้อ ซื้อเป็นอนาคตเอาลูกไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับพี่น้องครับ งามอยู่ จึงเชื่องอยู่แล้วว่าลูกปะ เรียนได้จับใบเลย โอ้ยยานลูกบึก โอ้ยยานเป็นปีศาจแดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยานเป็นปีศาจแดงรัตนาอยู่ ผมจะออกกลางๆแบบนี้ แต่ของกับบ่ฟันธงว่าเป็นลูกปีศาจแดงเด้อ น่าจะค่ายลูกปีศาจแดงอ่ะ
เมียน
เออหูจะไปนั่งล่ำสินะ ลูกปีศาจแดงสูนั่งล่ำตกลงสินี่เบิ่งง่ายๆนี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะ แต่กับบ่ฟันธงเด้อพี่น้องเด้อ สี่หมื่นเจ็ดเนาะพอเนาะ เอาใส่เบอร์โทรศัพท์เบิ่งเพื่อพี่น้องเห็นแล้วจากไหนนำกัน
เออ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่บ่
งูอยู่บ้านไหน
บ่ได้จำบ่ได้นะอยู่ห้วย
ห้วยไหน
ห้วยทับทันเฮานี่แหละ
พ่อยังเขาแม่ละงูเขาเขาไปหามหา
หือ
พ่อซื้อหยัง
คือฤทธิ์
ซื้อลิต บ้านไหน
สร้างเรือ
ฮะ
สร้างเรือ
บ้านสร้างเรืออำเภอห้วยทันเนาะ
แม่น
เออบ้านสร้างเรืออำเภอห้วยทันครับสี่หมื่นเจ็ดบ่แพงครับพี่น้อง
บ่แพงบ่แพง
บ่แพงบ่แพงงัวออกลูกครับ
ลูกก็ใหญ่แล้ว
น่าจะเป็นปีศาจแดงครับเพราะว่าลักษณะงัวนี่ ทั้งห้วยทันทั้งรัตนานไปทั้งหินหมดล่ะเสือพันธุ์เราได้ครับ เอาพี่น้องสร้างฤทธิ์เด้อบ้านสร้างเรืออำเภอห้วยทันครับ สี่หมื่นเจ็ดบ่แพงราคาห้องต่อรองกันได้เนาะ
ต่อได้ต่อได้
ครับผมให้มาได้พอเด้อวันนี้ครับครับ โมเลตัวนี้เพิ่นกำลังต่อราคาครับ อย่าเฝ้าขายเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เองไล่ไปได้ ตะห้องเท่าใด
อยากได้เศร้าหา
สองหมื่นห้าเอออย่าเฝ้าขายเดี๋ยวจะน้อยตลาด สองหมื่นห้าพี่น้องครับ เล่เนาะพี่เนาะ เล่ผสม เล่ผสมมาจากไหนเนาะนี่สีดำๆนี่ปีกัดป่ะ
ฮะ
แองกันหรือปีกัดเนาะตัวนี้มั้งลูกมันผสมมาอย่างเดียวมันเป็นเล่ตัวนี้
ลูกผสมแนวใดดอก
เออสองหมื่นห้า สองหมื่นห้า เป็นห้องสองหมื่นห้าแต่ว่าเมื่อกี้มีมีในห้างเพิ่นว่ามาต่อบ่ทันไหนเพิ่นเนาะ
ครับมาท่านใด
กะว่าสิรุดหลายปานใด ในใจหลายปานใด
สี่พันก็เอาหรอครับ
เออในใจกันรุดให้ได้อยู่ประมาณพันหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เออพี่น้องพี่น้อง พี่กัด ได้อยู่ประมาณโอ้ยนี่ขี้แตกเว้ยได้อยู่ดอกมันเรื่องนั้นสองร้อยกว่าโลได้อยู่เนาะ
ครับผม
<laughs> สองร้อยกว่าโลอยู่ อ่ะฝากเบอร์พี่น้องทางบ้านเบิ่ง มีเบอร์วะ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สองสองสี่
สองสองสี่
สองหกสองหนึ่งครับ
สองหกสองหนึ่งอยู่ใส่ห้วยใส่
หยุดคุณพ่อนี่แหละ
ลุงพ่อเนาะ จะเฝ้าขาย สองหมื่นสี่เพิ่นขายอยู่ครับพี่น้อง สองหมื่นสี่ แต่กันยีนี้เพิ่นก็จะหลายกว่านั้นเนาะเออราคาจำเยาครับราคาเกษตรกร ให้มานะพี่เด้อมันนี่พี่ยุทธเดี๋ยวเบิ่งมวยว่างวัน <laughs> มวยมันนอกกระแทงเร็วไปเนาะขึ้นมากกับซัดตุ่มตุ่มตุ่มเลยง่วยว่านไหมง่วง่วไอ้ควายไอ้มวยมวยว่านไหม
แล้วมันเตรียมบ่ได้บ่
ระวังเด้อระวังเด้อมันส้น
มันสดไหนเขาว่า
โอ้มันดอกซื้อหยอก
ตัวนี้ก็เล่ผสมมากันนี่จักผสมอย่างมาก
มาบ่
ฮะ
ผสมได้อย่างเงี้ย
จักสิว่าตัวใดกับ
ว่างเลย
เป็นห้องราคากันอยู่นะ
ว่าจะขาย
ทั้งสองน่ะ ทั้งสองก็ได้ ตัวเดียว ตัวเดียวก็เอา เอาสี่พันห้า
นี่แหละกันมากับพวกมันบ่เล่นกันเกีย เอาทั้งสองก็ได้พันหนึ่งไป
เป็นต่อราคาอยู่ครับ หุ่นในห่างต่อราคากันอยู่ กับบ่ได้เขาไปรบกวนมันครับให้มันคุยราคากันก่อน โอ้บักหลีตัวนี้วะ มันเตะเดียวตัวนี้ง้อตัวนี้บักดำๆตัวนี้มันเตะได้พอจะใกล้ไหมได้บักข้านี่
มาเลยครับ
อ้าวเท่าไรพอตัวนี้
ว่า
ว่าเท่าไหร่
โอ้ยว่าหาพันหา
เออ
เอาเลยห้องหกพัน
เอาราคาบอกเต็มๆเบิ้งสองเท่าไหร่ก็ สองเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้า เอาไหมพอ เนื้อสองร้อยก็โลอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ เออ ไอเนื้อสองร้อยก็โลอยู่ได้อยู่ได้เนาะ เอาไปเลี้ยงแต่ว่าเล่เล่แท้แต่ว่าบัก ทบตัวได้มาบ่เนาะสมตัวได้มาบ่นี่ได้อยู่ได้นี่ สายสายขุนครับพี่น้องครับ สองหมื่น ห้าพันห้าครับ
รูปนี้เงินสองแสน
เอ้า ฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ้ง มีเบอร์โทรศัพท์บ่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
ศูนย์สองสี่สาม
ศูนย์สองสี่สามโง่อยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่บ้านห้วยย่าง
ห้วยย่างเนาะ
ตำบลเมืองหลวง
อุดมพรเนาะ
ห้วยทับทัน
ห้วยท่านเนาะท่านครับ สองห้าห้าเนาะ สองเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้ สองหมื่นเท่าไหร่ก่อน เอาไหมมูลค่า
สองหมื่นห้าพันห้า
เออสองหมื่นห้าพันห้าเด้อพี่น้อง ประมาณสองร้อยกว่าโลครับได้ได้ราคาอยู่ครับพี่น้องแต่กำไรอยู่ดอกซื้อไปนะบุญต่อ อ่าให้มันพ่อมานี่ครับง้ออยู่ห้วยเมืองหลวงอยู่ห้วยท่านเนาะ
กินเนื้อเลยครับ
มือนี้สามโตสุดท้ายนี่เป็นง้อสายขุนเท่านั้นครับตัวถึกเท่านั้นเลย สองหมื่นสองพันห้าเนาะพี่เนาะ
ได้ต่อรองได้ครับผม
ได้ทำทายเลยจักไล่ติดบักได้มาผมเด้อพี่น้อง เออ ไล่มดโตพี่น้องจะจะเป็นตัวผู้ครับ
หาอย่างโมล่าเป็นคนนี้ครับไม่ได้แต่งสีครับสีเริ่มออกมา
ถ้าผู้ใดบ่ติดตำนี้ว่าเพิ่นเป็นไล่แบบนี้เด้อ เอาไปขุนเนาะ สายนี่จังว่าจังไดนะว่าพามาจังได สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
เรียว
บอกมาตั้งแต่
มือนี้สนามเป็นตัวผู้หลายครับพี่น้องครับ งัวขุนมือนี้ขุน เป็นสายขุนครับ ขุนเขาเขียง สองหมื่นสองพันห้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ้ง
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ห้าสอง
ห้าสอง
หกหกสาม
หกหกสามงูอยู่ไสครับ
งัวอยู่อำเภอห้วยทับทันศรีเกษเฮานี่แหละครับ
อ่า
ครับผม
หวยท่านศรีสะเกษครับ
ครับผม
ถ้าผู้ใดบ่ตีว่าเพิ่นไล่เด้อ
ครับผม มันบ่มียากได้งัวลายหายาก
ขุนต่อ งามได้จะออกมาแนวนี้
หายากลายมาแต่กำเนิด
ป้ามัน บ้ามันผสมตัวใดมาบ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ออกบ้ามันพามาจากไหนแบบนี้ไล่แบบนี้
ครับพร้อมขุนเลี้ยงเอาไปบ่บ่บ่ดื้อครับงัวเชื่องดี
เออ เชื่องดีเนาะ
จับลูบได้สบาย
จักปีละงวดนี่
งัวนี่น่าจะเป็นปีกว่าครับ
ปีกว่า
ปีปีหน่อยๆแม่นแม่น
สูงร้อยเศร้าไปปลายเนาะ ร้อยเศร้าไปปลายเกือบเกือบสามสิบ
ผู้ใดมักสีลายเอาไปไว้
มักสีไล่เด้อพี่น้องงัวแปลกๆหน่อยนึง
ครับผม
แต่บ้ามันแท้แต่ว่าจักบักใดบักพอบ่ฮู้ตัวนี้เพิ่นซื้อมากันเพิ่นว่าซั่น
แม่น
ครับผมให้มาเด้อพี่เด้อมื้อนี้
ครับผม
เอาตัวนี้เด้อครับเด้อ ตัวนี้ ท้องว่างเนาะ
ครับท้องว่างกำลังเป็นสัดครับ
ท้องว่าง กำลังเป็นสัตว์เนาะความผสมเนาะ งัวนี่น่าจะประมาณเขายาวเนี่ยมันสามปีขึ้นเนาะ
ครับลูกสองครับ
สามปีขึ้นลูกสองนะบ่หน้าสามลูกสองนะครับ ตัวนี้พร้อมเป็นพร้อมท้องผสมเนาะเป็นสัตว์
พร้อมผสมครับ
เอองัวไทยบ้านเนาะครับผมไทยไทยกลางเนาะไทยกลางบ้านเฮาเท่าไรห้องเท่าไรตัวนี้
ยี่สิบห้า
สองหมื่นห้าเนาะเออสองหมื่นห้าเอาตัวนั้นเด้อ
ตัวนั้นโคมโตได้สี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ โคมโตได้สี่เดือนเนาะ สี่เดือนนี่งัวไทยบ้านเท่ากันครับผม ผสมผสมในบ้านบ่
แม่นครับโคมโตในบ้าน
เออ ตัวใดก็ห้องเท่าไรน้อง
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดต้นนั้นสองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
โอ้แพงพี่น้องครับ เพิ่นให้ให้ลูกมาจากโตล่ะ แม่นี่
ตัวนี้มันลูกแรกครับสองในท้อง
ลูกแรกวะ ลูกสองในท้องเนาะโอ้ได้ได้สี่เดือนเนาะ ซื้อไปสองหมื่นเจ็ดนั่นวะ
แม่นครับสองหมื่นเจ็ด
ไม่ ราคากับพอได้ตัวนี่เหรอสองหมื่นเจ็ดนี่ซื้อไปได้ในลูกในท้อง ตัวนั้นสองหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
สองหมื่นห้าเพิ่นให้ลูกมาสองโตแล้ว
ต่อได้ต่อได้ครับ
ราคาห้องต่อต่อได้อีกเนาะ
ราคาต่อได้หน่อยหนึง
ต่อได้ครับ
เออ พี่น้องครับงัวไทยบ้านนะครับผมงัวไทยกลางเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นไรราคางัวช่วงนี้
เออน่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
กัดใส่เต้เศร้าได้ขายแล้ว
เออ
ใส่ละเมาแดงก็มาเนี่ย
พี่น้องครับเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งน้อง
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
เจ็ดเก้าสามเก้า
เจ็ดเก้าสามเก้า
ครับผม
เจ้าก้อนได้ขายบ่เจ้าก้อนได้ขายบ่
ตัวใดครับ
เจ้าที่ว่าพี่ไทยเจ้าก้อนนะ
ขายครับ
ที่ขาย <laughs> ขายเรื่อยๆเนาะ ขายทุกนัดเนาะเออเอาพี่น้องผู้ใดอย่างไรงัว งัวตัวนี้เป็นท้องสี่เดือนละ พึ่งท้องแรกเนาะตอนนั้น ท้องว่างให้ลูกมาสองโตแล้ว เออเอาให้มันเด้อพี่น้องเด้อไม่ให้มันให้มันให้มัน ผู้ใดอยากได้ก็เบอร์โทรเมื่อกี้ก็โทรมาหาเราแล้วครับเด้อ ครับผม ต้นนี้แปดหมื่นห้าพอเนาะ
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่ห้องแม่ลูกแปดหมื่นราคาแม่ลูกเนาะแปดหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
ท้องว่างต้นนี้ท้องพร้อมผสม
ท้องว่างครับพร้อมสิผสมแล้วมันอ่านมันขึ้นเลยมือมือมือขึ้นนี่
มือขึ้นบ่
ครับผม
เพื่อนให้ลูกมาจากโตล่ะ
ลูกตัวที่สามครับนี่
ตัวที่สามบ่
ในท้องนี่กันเป็นสม
อ๋อเพื่อนให้
ลูกสองลูกสองลูกตัวที่สามคือตัวสม
ลูกสองคือ ลูกคือลูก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 สาวนี่บ่
ตัวนี้ตัวที่สองครับ
ลูกลูกแม่บ่
แมนครับ เปิดไว้แปดหมื่นห้า
แม่ลูกลูกแม่เด้อแปดหมื่นเท่าไหร่ก็
แปดหมื่นห้าพัน
แม่ลูกลูกแม่ เออแปด
รับประกันจนฮอดตลอดชีวิตคนขายและคนซื้อ
เอ๊ะพอไอ้ลูกตัวนี้ลูก
ลูกเคเอฟ
ลูกบอกใด
สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งบ่ เออ
รับประกันร้อยปี
เค เอฟ สามหนึ่ง รับประกัน
รับประกันตลอดชีวิตคนซื้อกับคนขาย
เออ ได้อยู่ครับพี่น้องครับ เออเพิ่นให้ลูกมาเพิ่นให้เพิ่นให้ลูกงามเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ย โง่อยู่บ้านไหนล่ะพอ
อ่ะ
โง่อยู่บ้านใด
มั่วอยู่ศิลาราชครับศิลาราช
ศิลาเด้อเออ เอาฝากเบอร์พี่น้องทางบ้านเบอร์
ศูนย์เก้าสี่หกห้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหก
เอาไหม
ศูนย์เก้าสี่หกห้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหก
พ่ออย่างเนาะ
อ่าโชควาสนาฟาร์ม
ช่วงวาสนาฟาร์มอยู่ศรีราช
นะ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าศิลาราชศิลาราชครับ
ทางไปราศีทางไปราศี ศรีราช
รัศมีร้อยรัศมีร้อยกิโลส่งฟรี
เออในหอยใจดี
รับประกันตลอดชีวิต
ราคา แปดหมื่นห้าราคาห้องเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ยังยังยังต่ออีกอยู่เนาะ
รอได้อีกว่าหนึ่ง
ต่ออีกว่าหนึ่ง <laughs> ในหอยใจดีส่งร้อยกิโลกันมา เดี๋ยวไปรับปากมาทาเชียงใหม่ส่งมาแล้วบ่ได้ได้มื้อนั้น <laughs> เออเอา
ไปครับไปคือกันครับ รัศมีร้อยกิโลส่งฟรี
<laughs> เกินนี่ก็ค่อยวานใหม่เนาะเติมเงินเอาเติมนี่ให้มาเด้อพ่อเด้อครับผมให้มามื้อนี้ครับ
ครับ ใส่บัตรที่แรก
นี่แหละครับเบิ่งเครื่องเด้อ
ตัวนั้นน่ะถอดออกเดี๋ยว
เครื่องตัวนี้เครื่องอมตัวนี้เครื่องดำนะพี่น้องเด้อ
งอไป
เออนี่แหละงัวตัวเมื่อกี้เครื่องอมเครื่องดำครับ
ปล่อยถอดออกที่ตัวนี้หมด
พี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิปวันนี้ของทางโชคดี YouTube Thailand กะขอกราบลาพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ เจอกันใหม่วันศุกร์ครับ มื้อนี้ตลาดกะอ่า อยู่ในเกณฑ์ปกติครับบ่ได้แน่นบ่ได้แน่น บ่ได้แน่นบ่ได้แออัดเหมือนวันศุกร์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้เป็นงัวสายขุนครับมื้อนี้ งัวสายขุน ตัวผู้หลายครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันวันศุกร์ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ทางช่องนิดนึงครับ สวัสดีครับ